สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องชาว Thailand Web Design นะครับ ผมอาจจะเรียกชื่อกลุ่มผิดไปนิดนึงนะครับ ก็ขอประทานโทษด้วยนะครับ นี่นะครับผมจะมาทำการเขียน เป็นใช้การเขียน Transform กับ Transition นะครับ มันเป็นยังไงครับ เรามาดูกันนะครับ ส่วนอันหนึ่งครับ เดี๋ยวผมไปดู มันเป็นอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ สำหรับคนที่สงสัยนะครับ ก็ เตรียมดูคลิปนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่าผมจะสอนเป็นแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็สามารถทำเป็นแบบนี้ได้นะครับ เรามาดูกันเลยครับว่าทำยังไงนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เปิด new file ขึ้นมานะครับ เป็น HTML นะครับ จะเป็น HTML5 อะไรก็ได้ แต่ผมเลือกเป็น HTML5 นะครับ ผมสร้างขึ้นมาแล้วนะจากนั้นพิมพ์คำว่า style นะครับ style นะครับ เปิดปิดนะครับ ในส่วนของ head นะครับ type text css ต่อไปครับ เขียน div นะครับ ในส่วนของ body div เปิดปิดนะครับ แล้วผมจะตั้ง class main ครับ จากนั้น enter ลงมานะครับ ผมจะแทรกเข้าไปเป็น image นะครับ src หารูปที่เราต้องการมานะครับ เป็นรูปอะไร Point blank นะครับ width he จะเห็นว่าโหมันใหญ่มากเลย จะประมาณ1,000นะครับ คูณ700ครับ โอเค เป็นแบบนี้แล้วทำไงต่อ ต่อไปเราจะมาแทรก div อีกรอบหนึ่งครับ div class content นะครับ enter ภายใน div content ลงมาแทรกคำว่า button นะครับ ไม่จำเป็นต้องเหมือนผมก็ได้นะครับ มีอาจทำเป็นอันอื่นก็ได้ ดาวน์โหลดนะครับ มาลองดู จะเห็นว่ามันได้ทำการแทรกขึ้นมาแล้วนะเป็นแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับผมจะทำการเขียนต่อ เป็นการเขียนกำหนดคลาสแล้วนะครับ คือไปส่วนของสไตล์นะครับ พิมพ์ dot main dot เป็นตัวแทนของคลาสนะครับ เป็นตัวอ้างอิง นะครับ ปีกาปิดเปิดนะครับ นั้นพิมพ์คำว่า width นะครับ เท่ากับขนาดรูปนะครับ 1,000 พิกเซล height เท่ากับขนาดรูปอีกครับ 700 พิกเซลนะครับ ทีนี้ผมจะเพิ่มให้มันมี border นะให้มันดูสวยขึ้นนะครับ เป็น 10 px solid สีขาวนะครับ เป็นยังไงครับ ลอง preview ดู ยังไม่เห็นผลนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ทำอะไร เราจะมาใส่ box shadow นะครับ shadow เท่ากับ 0 px 0 px 25 พิกเซลนะครับ สีเทานะครับ เห็นไหมครับ เราได้กรอบมาแล้วครับแล้วผมจะมาทำให้มันอยู่ตรงกลาง margin กับทุกขอบด้านดันเข้ามาเป็น100พิกเซลนะครับ แล้วก็auto ให้อยู่ตรงกลาง ได้แล้วนะครับ จากนั้นทำยังไงต่อนะครับ จากนั้นผมจะมากำหนดในส่วนของ center นะครับ center เอ้ยพูดผิดนะครับ content นะครับ class content นะครับ เปิดปิด พิมพ์คำว่า width นะครับ ขนาดรูปเหมือนกันนะครับ พิกเซลนะครับ ให้ 700 พิกเซลนะครับ ขนาดรูป เพื่อจะได้ดูและเข้าใจนะครับ ต่อไปครับ content ผมจะใส่อะไร ผมจะมาใส่Transition นะครับ web kit ผมจะใส่ background ก่อนแล้วนะครับ เป็นสี สีอะไรวะ มันเป็นสีดำใช่ไหมครับ เราก็ต้องเอาสีส้มสิ จากนั้นก็ opacity ให้มันจางลงนะครับ 0.5 นะครับ งั้นลองดู จะสังเกตว่าไอ้ตรงนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ จากนี้ผมจะไปทำอะไรต่อไป ผมจะไปเขียนในส่วนของ button นะครับ คือ button คือตัวนี้นั่นเองนะครับ คือตัวสีเหลืองนี่เองเป็นแท็กนะครับ ผมจะอ้างอิง button นะครับ มีการเปิดปิด width นะครับ 100% นะครับ ให้ 40 เซลนะครับ background ผมจะเอาเป็นสีฟ้านะครับ color white นะครับ ดูเลยเป็นไงต่อ สังเกตว่ามันขึ้นมาแล้วนะครับ จากนั้นผมเขียน border 0 นะครับ border คือเส้นนะครับ ให้มันไม่มี จากนั้นผมจะให้มันเลื่อนลงมาข้างล่าง ให้มันไม่ติดขอบบนทำไง ก็ margin top 50 พิกเซลไอ้รูปนี้มันขนาด 1,000 เราก็ต้องเอาประมาณสัก800พิกเซลแล้วนะครับ เลื่อนลงมา โอ้เห็นเลย อ๋อเกียพูดผิดนะครับ เดี๋ยว มันสูง 700 นะผมก็ต้องเอา เป็นพูดผิดนะครับ เป็น margin top นะครับ เอาตัวนี้ให้เลื่อนลงมากับความสูงรูปนะครับ เช่น รูปมันความสูง 700 ผมก็จะเอาประมาณสัก 600 500 550แล้วกันนะครับ พิกเซล มันขึ้นมาแล้วแบบนี้นะครับ จากนั้นไงต่อ นะครับ จากนั้นผมจะมาเขียนในส่วนของ content นะครับ โดยการเขียน WebKit Transition นะครับ แล้วก็ WebKit Transform นะครับ เป็น 300 ms นะครับ น่าจะเป็น 0.3 วิหรือเปล่า ผมก็ไม่รู้นะครับ อันนี้นะครับ เป็น ต่อไปนะครับ ผมจะไปแทรกในส่วนของ main อีกรอบนะครับ เป็น main hover นะครับ เอ้ย เป็น main hover นะครับ แล้วก็ตามด้วย img คือ image ครับ with เอ้ย พูดผิดนะครับ WebKit นะครับ transform นะครับ transform เท่ากับตัวนี้ผมจะให้มันเป็นแบบมันขึ้นไปครับ โดยการใช้ transparent แกน y นะครับ ใช่ว่า transparent นะครับ transparent แกน y หรือเปล่าครับ ผมอ่านไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ แล้วก็ปรับให้ตรงนี้ให้เป็นติดลบนะครับ คือติดลบมาจากไหนครับ คือการเอา ในส่วนของความสูงของภาพเนี่ยมาบวก 5 นะครับ คือยังไง คือสมมติ 700 ใช่ไหมครับ บวกไป 5 นะครับ ก็ 705 นะครับ ก็ติดลบ 705 ติดลบ 705 พิกเซล นะครับ จากนั้นไปดูกันไปเป็นไง เห็นไหมครับ เวลาเราเลื่อนเนี่ย เอาเมาส์ไป hover เนี่ย มันจะเลื่อนขึ้นไป แต่อยากให้มัน slow ทำยังไงครับ เรามาดูกันต่อ main นะครับ hover content นะครับ ผมจะเอาข้ามไป content ก่อนนะครับ ตรงนี้ครับผมจะให้มันขึ้นไปเหมือนกันนะครับ โดยการไปก๊อปมาเลยนะครับข้างบนตรง image นะครับ โอเคนะครับ ก็เวลามาไปชี้เนี่ย ตรงนี้มันจะเลื่อนขึ้นไปแทนนะครับ เห็นไหมครับ แต่ มันไอตรงเวลาไอรูปข้างบนเนี่ยไอ PB เนี่ยมันไม่ slow เหมือนไอข้างล่างทำยังไง ครับ เราก็จะมาเขียนกำหนด2 image นะครับ img นะครับ การเปิดปิดนะครับ จากนั้นก็ไปก๊อปในส่วนของตัวนี้มาเลยนะครับ WebKit Transition นะครับ ทีนี้ก็ได้นะครับ เอ้ย ทำไมมันเป็นแบบนี้ อยากให้มันอยู่ในกรอบสีเทาๆข้างๆเนี่ยครับ เป็นแบบนี้ครับ เป็นแบบนี้ข้างๆนี่ครับ เฮ้ย มันอยู่ภายในกรอบนี้ทำยังไงนะครับ เราจะมาเขียนในส่วนของ main นะครับ โดยการไปที่ main นะครับ กด enter ลงมา class main นะครับ แล้วก็ overflow นะครับ overflow เท่ากับ hidden นะครับ จากนั้นลองรีวิวดู ได้แล้วนะครับ ต่อไป ผมก็มีทิปเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับ เป็น ส่วนหรือผมจะเอาเป็น รูปเนี่ยมาใส่แทน background ในส่วนของ content สีแดงนี่ได้นะครับ เช่น ผมจะไปหารูปมา URL นะครับ ผมเอารูปมารูปหนึ่ง รูปนี้แล้วกันนะครับ แต่ไม่เอา opacity นะครับ 0.8 พอนะครับลองรีวิวดู จะสังเกตว่ามันก็ทำการขึ้นมาแล้วนะครับ เห็นไหมครับ มันขึ้นมาแล้วเป็นแบบนี้เลยนะครับ เป็นสำหรับคล้ายๆกับตัวเว็บของผมนั่นเองนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ตรงนี้มันสามารถดาวน์โหลดได้นะครับ คือเราสามารถทำลิงก์ให้มันได้นะครับ ในส่วนของดาวน์โหลดเนี่ย คือเราก็ไปแก้ นะครับ ในส่วนของ button นะครับ ผมจะเอาเวลาเอาเมาส์ไปชี้เนี่ย มันจะเป็นรูปมือนะครับทำไง cursor นะครับ ในส่วน button เอ้ยพูดผิด button นะครับ cursor แล้วก็ pointer นะครับ pointer นะครับจากนั้นลองดู จะสังเกตว่าเนี่ย เอ้ย มันสามารถคลิกได้เนี่ย แล้วผมจะทำลิงก์ทำได้ไหมทำได้ครับ โดยการ ก๊อปลิงก์ไปเลยนะครับ แล้วก็เชื่อมไปหาอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็ลองดู คลิกไปปุ๊บ ได้แล้วนะครับ เห็นไหมครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสมบูรณ์นะครับ มันเป็นทิปเล็กๆน้อยๆนะครับ ลองดูนะครับสำหรับคนที่ ต้องการทำแบบนี้นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับ เป็นแบบผม ในส่วนของ hover image เนี่ย ผมไม่อยากให้มันได้เป็น transparent แกน y เฮียเนี่ย ผมอยากให้มันแบบมันโค้งทำยังไง เราก็จะมาลองในส่วนของ image hover นะครับ เอ้ย main hover image นะครับ ก็เขียน WebKit transform แล้วตามด้วยนี่ครับตัวเนี้ย ไอ้สเกลเฮียเนี่ย ครับจากนั้นก็ พิมพ์คำว่า 2 นะครับ 2 จากนั้นก็ rotation นะครับ เฮีย rotate อะ แล้วก็ตามด้วยเป็นองศานะครับ ผมเอา 20 องศา deg นะครับ แล้วก็ลองดูกันเลย จะสังเกตว่า เอ้ย ขึ้นมาแล้ว มันทำได้ ครับ สำหรับวันนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ติดตามชมคลิปต่อไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมขอไปศึกษาก่อนครับ มันมี หลายอย่างมากนะครับสำหรับ การใช้ฟอร์มไอ้ transform transition นะครับ เป็นอนิเมะนะครับ อะไรพวกนี้นะครับสำหรับ เฮ้ยแล้วเปิด IE มันรันไม่ได้ทำยังไงครับ อ่ะเรามาดูกันเลยนะครับ ไม่สามารถรัน IE นะครับ เราก็ก๊อปตัวนี้มานะครับ web clip transform นะครับ ตัวในส่วนของ power image enter ลงมานะครับ จากนั้นก็ V ไปเลยนะครับ จากนั้นก็เปลี่ยนตรง web clip เนี่ยให้เป็นMS นะครับ ไม่จะมา IE นะครับ IE 9 นะครับ Chrome นะครับ ไม่รู้เขียนถูกป่ะนะครับ นะครับต่อไปก็ทำตามเหมือนกันนะครับ ก็แค่ก๊อปมาแล้วก็เปลี่ยนตรง web clip ให้เป็น MS นะครับ แล้วก็ MS นะครับ MS นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น MS นะครับ MS นะครับ เอ้ยผิดอันนะครับนี้ MS นะครับ ลองมารันกันใน IE ดู เห็นไหมครับ มันก็ได้แล้วอย่างนี้นะครับ ใน IE ผมสามารถทำได้หมดนะครับ เพราะว่าผมเขียนตัวกำหนด ตัวนี้ไว้นะครับ โอเคครับสำหรับขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามชมนะครับ เป็นเวลาคลิปเป็นเวลา 14 นาที 33 วินะครับ ขอบคุณมากครับ ติดตามชมตอนต่อไปได้นะครับ